รายงานนี้คือความคืบหน้าจากฝั่งกัมพูชา ภายหลังเหตุทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากทุ่นระเบิด บริเวณชายแดนจังหวัดศรีสะเกษพระวิหาร เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังเหตุการณ์ดังกล่าว ฝั่งไทยระบุว่า ทุ่นระเบิดที่ระเบิดขึ้นเป็นการวางใหม่โดยกัมพูชา และถือเป็นการละเมิดข้อตกลงยุติสงคราม รวมถึงสนธิสัญญาออตตาวา ซึ่งกัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศภาคีด้วย แต่ทางฝั่งกัมพูชาได้ออกมาตอบโต้ โดยระบุว่ายังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการจากกองกำลังแนวหน้าว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่ที่ฝ่ายตนเป็นผู้วางจริงหรือไม่ แถลงการณ์ของกระทรวงกลาโหมกัมพูชายืนยันว่า กัมพูชายังคงเคารพจิตวิญญาณของข้อตกลงหยุดยิง และไม่เคยผลิต นำเข้า หรือใช้งานทุ่นระเบิดใหม่ ภายใต้สถานการณ์ที่ถูกกล่าวหา สำนักข่าว South China Morning Post Reuters และอัลจาซีรา รายงานตรงกันว่า ฝั่งกัมพูชายอมรับว่าในพื้นที่ชายแดนยังคงมีทุ่นระเบิดเก่าจากสงครามในอดีต ซึ่งยังไม่สามารถกู้คืนได้ทั้งหมด แต่ยืนยันว่าทุ่นที่ระเบิดในครั้งนี้ไม่ใช่สิ่งที่กัมพูชาวางขึ้นใหม่ อย่างไรก็ตาม จนถึงขณะนี้ กัมพูชายังไม่ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการในระดับรัฐบาลกลาง เพื่อยืนยันหรือปฏิเสธข้อกล่าวหาจากไทยอย่างชัดเจน นักวิเคราะห์มองว่าการที่กัมพูชาระบุว่ายังไม่มีข้อมูลชัดเจน อาจเป็นกลยุทธ์เพื่อลดความตึงเครียดทางการทูต และหลีกเลี่ยงการถูกกล่าวหาโดยตรงจากนานาชาติ ขณะที่ฝั่งไทยยังคงยืนยันจุดยืนเดิมว่า จะระงับการปฏิบัติภายใต้ข้อตกลงสันติภาพ จนกว่าจะได้รับคำตอบ หรือคำชี้แจงที่ชัดเจนจากกัมพูชา สถานการณ์ในตอนนี้ยังอยู่ในภาวะเปราะบาง และมีความเสี่ยงที่ข้อตกลงหยุดยิงระหว่างสองประเทศจะถูกระงับหรือยกเลิกชั่วคราว